ไม่มีน้ำตาฟรี น้ำท่วมคราวนี้ ไม่มีใครดูแล โอ้เธอจ๋า ไม่มีน้ำตาฟรี
ค่ะก็แบ่งเวลานะคะแล้วก็มาเยี่ยมตามสื่อต่างๆด้วยเรียกได้ว่ารวมตัวมาหลายคนแบบนี้ก็สนุกเพราะแต่ละคนก็มีความสามารถเนาะร้องเพลงเล่นดนตรีกันได้นะคะเพลงนี้เพิ่งอัดเสียงมาหมาดๆค่ะคุณผู้ชมคะใครว่างก็มาช่วยกันโปรโมทนะคะอย่างที่เห็นนี่คุณจิ๊บวสุมาหล่อแบบว่าเต็มชุดเต็มยศคุณตั้มสมประสงค์คุณเจมี่บูเฮอร์นะคะพร้อมแกนนำคุณติ๊กชิโร่ค่ะแต่งเพลงนี้เชื่อไหมว่าแต่งภายในเวลาแค่3ไม่ใช่3วันนะ
ค่ะ สาม
3 นาทีเท่านั้นเองนะคะใช่ค่ะเพราะว่าคุณติ๊กบอกว่าออกมาจากความรู้สึกที่มันอัดอั้นตันใจนะคะว่าเมื่อได้ทราบข่าวเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาว่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั้นเจอน้ำท่วมครั้งใหญ่นะคะคุณผู้ชมคะอย่างภาพที่เห็นนี่ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ในรอบ
ไวมากๆเลยทีเดียวค่ะ อืม
40 ปีเลยแล้วก็มีการสูญเสียคือทั้งมีคนที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็สูญหายเรื่องของทรัพย์สินด้วย
ค่ะ ค่ะ
ออกมาเป็นเพลงไม่มีน้ำตาฟรีนี่แหละค่ะ ก็ถือเป็นการส่งต่อกำลังใจให้คนไทยนะคะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ดูดายอยู่เลยพร้อมช่วยเหลือแล้วก็มอบความห่วงใยกันเต็มที่ค่ะ ถ้าเห็นในมิวสิกวิดีโอนะคะก็จะมีศิลปินดังกว่า 30 คนที่มารวมกันทั้งคุณเป้สเลอร์คุณเจนนิเฟอร์คิมลุลาเสกโลโซแจ๊บลิชแมนทอยนะคะทีเจ็คเซตเตอร์ด้วยทั้งหมดมาเนี่ยไม่มีค่าจ้างไม่มีใครจ้างนะคะแต่ว่ามาในนามกลุ่ม White Hand White Heart ค่ะ
สู้ ไว้
ในฐานะที่เอ็ดดี้เนี่ยเป็นคนตากก็เลยเข้ามาหาผมแล้วบอกว่าพี่ติ๊กเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วช่วยจังหวัดตากได้ไหมผมบอกว่าอ่ะเรื่องแบบนี้มาเลยเราจะไม่รีรอไม่ ลังรออะไรใดๆทั้งสิ้นผมก็เลยเอากีตาร์มาแต่งเพลงเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็สร้างเพลงที่ชื่อว่าไม่มีน้ำตาฟรีขึ้นมาหลังจากนั้นก็ รวบรวม เพื่อนฝูงที่แบบรักๆกันนะฮะที่จะสามารถสละเวลามาจากคนหนึ่งมา2คนจาก2คนมา3คนจนรวมกันทั้งหมดประมาณ30กว่าคนได้ นะ
ด้วยเป็นคนพื้นเพที่นั่นนะพอเห็นบ้านเมืองของเราที่เกิดมาเนี่ย น้ำท่วมแล้วมีคนแบบคนเสียชีวิตแล้วคนแล้วท่วมแบบไม่เคยท่วมมาก่อนมากแล้วมิดตลาดแม่น้ำเมยอย่างเงี้ยฮะแบบ แล้วก็มีคนสูญเสียแล้วก็มันไม่เคยท่วมมา 30-40 ปีฮะมันก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของศิลปินที่เราโตที่นั่นนะเราก็เลยเราจะทำไงช่วยบ้านเกิดเรา
น้ำท่ แต่ไม่เคยท่วมมิดน้ำใจ ด้วยพลังกาย พลังความรักจากฉัน
ค่ะกลุ่ม White Hands White Heart นะคะเคยมีผลงานตั้งแต่เมื่อน้ำท่วมเมื่อ2 ปีก่อนนะคะเปิดตัวกันด้วยเพลงน้ำท่วมไม่มิดใจค่ะเพื่อนศิลปินก็มาร่วมด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าใช้ต้นทุนที่ตัวเองมีไม่ต้องลงทุนลงเงินสักบาทเพราะว่าร้องเพลงได้เล่นดนตรีได้ห้องอัดนี่ก็คนมียื่นไม้ยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะก็อัดเสียงกันฟรีเลยค่ะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะคุณผู้ชมมากไปกว่าการที่จะเยียวยาจิตใจให้กับเรียกได้ว่าแฟนเพลงแล้วก็พี่น้องชาวไทยในยามที่ทุกข์ยากแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ละคนก็โด่งดังมานานแล้วนะคะทำให้เราได้เห็นพลังของคนวงการบันเทิงคนของประชาชนนี่แหละค่ะที่อยากจะใช้โอกาสนี้เนี่ยตอบแทนคืนสังคมบ้างค่ะ
หลายท่านเนี่ยเราก็รู้จักกันย้อนหลังกลับไปใน 20-30 ปีแล้วนะครับคือมันเลยจุดที่คือมากกว่าอายุพี่ตั้มหน่อยนึงนะครับ เลยจุดที่เราจะมาหวังเรื่องเงินทองชื่อเสียงอะไรเป็นหลักนะครับ ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรก็ตามที่พวกเราสามารถที่จะทำได้จากความรู้ความสามารถความถนัดของพวกเราเนี่ยที่จะคืนกลับให้กับสังคมให้กับประเทศได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะในเวลาที่ทุกคนต้องการกำลังใจต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราก็จะทำกันเต็มที่
ประชาชนชาวไทยทุกคนเนี่ย เป็นผู้มีพระคุณกับพวกเราเหล่าศิลปินมากนะครับ ก็คือ เมื่อประชาชนชาวไทยเดือดร้อน ศิลปินอย่างพวกเราเนี่ยจะไม่ดิ้งดูดายโดยแกนนำโดยพี่ชายใจดีของผมเนี่ยก็คือพี่ติ๊กชีโร่
น้ำท่วมคราวนี้ ไม่มี
เพลงไม่มีน้ำตาฟรีนะคะก็อย่างที่บอกว่าแรกเริ่มนั้นมาจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดตากใช่ไหมคะแต่ว่าต่อมาค่ะพื้นที่อื่นๆก็ได้รับผลกระทบไปด้วยพี่ติ๊กบอกว่าเปลี่ยนเนื้อเลยเปลี่ยนเนื้อกันตามใจชอบเลยนะคะอย่างตากจ๋าไม่มีน้ำตาฟรีกลายเป็นเธอจ๋าไม่มีน้ำตาฟรี
ค่ะ อ่ะก็ง่ายๆแบบนี้
ก็ ง่ายๆเลยตั้งใจมอบให้กับพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่ติ๊กชิโร่บอกว่าน้ำท่วมตรง